สวัสดีครับพี่สาว
มองกี่ทีก็น่ารักดูยังไงก็น่าฟัง
จะเปลี่ยนแบต iPhone เครื่องนี้เอาแบบดีที่สุดในร้านนะครับ แล้วผมไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก มีไหมครับ
นี่เลยแบต Pisen ดีที่สุดตอนนี้แล้วจานเอี้ยงเปลี่ยนให้หน่อย
เอาหัวกลับไปดิเปลี่ยนเป็นที่ไหนกันนี่
แล้วพี่ไปตรงไหนก่อน
เอ้ย มา มารอเลยแป๊บเดียว
จะบอกว่างานง่ายมากๆครับสำหรับช่างซ่อมมือถือในการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะผมนะสามส่วนก็คือ 1 แบตเตอรี่ที่มีคุณภาพผมแบตเตอรี่ Pisen เนี่ยดีที่สุดครับในตอนนี้นะครับรับประกัน 1 ปีครับไม่เคยเสียครับผมใช้ยาวเลยครับ2ก็คือขั้นตอนในการเปลี่ยนไม่ให้เสียหายครับผมนะ3ก็คือซีลกันน้ำที่แปะกลับไปครับแล้วการดูแลเครื่องลูกค้าที่ดีที่สุดครับผมแล้วเราไม่เพียงแต่เปลี่ยนแบตเตอรี่นะผมนะในส่วนต่างๆเช่นรูลำโพงครับผมนะรูไมค์ครับเราทำความสะอาดให้หมดครับผม
นี่ไง แบต Pisen 11 นาทีมียากกว่านี้ไหมน้อง
อยากได้บริการดีๆนะครับแล้วอยู่ที่หาดใหญ่นะ จุดตรงนี้ชื่อว่าร้านเจรีแพร์เองครับอยู่ที่ช่องเขานะ ตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตทมีที่เดียวนะครับแล้วร้านเนี้ยบริการเร็วที่สุดนะไม่เพียงแต่ซ่อม ซื้อขายผ่อนบัตรประชาชนไปเดียว แล้วจะบอกให้ว่าช่างเจเนี่ยแม่งโคตรเทพอยากซ่อมอยากซื้ออยากขายรีบเข้ามาชอบไหมชอบกดหัวใจกดติดตามไป